เจาะลึกทุกอุตสาหกรรมด้วยเครื่องมือ Insight จาก Corpus X B two B Data Analytics Platform ล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คอร์ปัสเอ็กซ์ ดอท บี โอ แอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ผู้ลงทะเบียนใหม่สามารถแอดไลน์ แอท คอร์ปัสเอ็กซ์ เพื่อขอรับสิทธิ์ทดลองใช้งานฟรี สิบห้า นาที วิเคราะห์ความเสี่ยงของบริษัทและอุตสาหกรรมด้วย Insight เทรนด์ แสดงทิศทางและแนวโน้มการเติบโตของอุตสาหกรรมในประเทศ Profiling แสดงกราฟข้อมูลธุรกิจแบบเจาะลึก Quadrant แสดงอัตราส่วนประเมินความสามารถรอบด้านทุกอุตสาหกรรม Risk Profiling ประเมินระดับความเสี่ยงคู่ค้าก่อนตัดสินใจทำธุรกิจร่วมกัน Comparison เปรียบเทียบผลการดำเนินงานกับอุตสาหกรรมหรือคู่แข่ง Ranking จัดอันดับคู่ค้าสำคัญที่น่าสนใจในแต่ละอุตสาหกรรม เอ อาร์ เอ็กซ์ วิเคราะห์ความเสี่ยงลูกหนี้การค้า สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อเพื่อขอทดลองใช้งานฟรีได้เพียงแอดไลน์ แอท คอร์ปัสเอ็กซ์